สวัสดีตอนเช้าจ้าคลิปนี้กี้มาอัปเดตสถานการณ์พายุโกนเซินนะคะเช้าวันนี้ 12 กันยายน 64 ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางงายประเทศเวียดนามแล้วเมื่อคืนนี้และอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมทางตะวันออกของภาคอีสานเมฆฝนยังคงปกคลุมทางภาคอีสานถึงแม้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วบ้านเราก็ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากขณะนี้ยังมีร่องมรสุมหมายถึงร่องฝนนะคะพาดผ่านยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักทางภาคอีสานตะวันออกและทางตอนล่างได้ค่ะเรามาดูพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากในวันนี้นะคะพื้นที่สีแดงก็คือมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ค่ะส่วนพื้นที่สีเหลืองมีดังต่อไปนี้เนาะได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ลพบุรีชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีจ้าและสมุทรปราการนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่และพังงาค่ะก็ให้ระมัดระวังกันด้วยในส่วนของพื้นที่สีแดงและพื้นที่สีเหลืองส่วนจังหวัดอื่นเป็นพื้นที่สีขาวจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย